ในสมัยก่อนเรามักจะมีผู้ชายเป็นผู้นำของครอบครัวใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ว่าผู้หญิงก็มีความสามารถและเก่งพอที่จะดูแลตนเองและครอบครัวได้ไม่แพ้ผู้ชายเลย ในวงการวิสกี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้แอดมีเรื่องราวของครอบครัวคัมมิงผู้เป็นเจ้าของโรงกลั่น cardow ซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็น cardow ในปี 1981 มาฝาก ย้อนรอยโรงกลั่นผิดกฎหมายนี้ที่กลายเป็นผู้ร่ำรวยและมีอิทธิพล โดยครอบครัวคัมมิงยังได้รับแต่งตั้งเป็นประธานของ The Distiller Company หรือ DCL อีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้น หากปราศจากความพยายามของผู้หญิงที่น่าทึ่งสองคน ได้แก่เฮเลนและอลิซาเบธคัมมิงค่ะ ผู้หญิงทั้งสองคนนี้จะมีบทบาทอะไรในโรงกลั่นแห่งนี้ มาค่ะ เดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟัง คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้สาระและเกร็ดความรู้มิได้มีเจตนาโฆษณาขายของแต่อย่างใด ในปี 1811 จอห์นและเฮเลนคัมมิงทำสัญญาเช่า 19 ปีในฟาร์ม cardow ที่น็อกคันโดบนสเปซไซด์สถานที่ห่างไกลซึ่งเข้าถึงน้ำและพีชได้ง่าย ที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการก่อตั้งโรงกลั่น แต่ต้องบอกเลยว่าช่วงนั้นใครจะก่อตั้งโรงกลั่น มันก็ยังเป็นโรงกลั่นที่ผิดกฎหมายอยู่ดีค่ะ ซึ่งตอนนั้นพวกเขาก็ทำการกลั่นวิสกี้แบบลับๆ แต่ในปี 1816 จอห์นได้ถูกตัดสินว่ามีความผิดถึง 3 ครั้งในข้อหาทำการกลั่นวิสกี้เอง แต่คนที่เข้ามาแบกรับสถานการณ์นี้ไว้ก็คือเฮเลนค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งขณะที่กลั่นวิสกี้อยู่ เฮเลนได้รับคำเตือนว่าพวกสรรพสามิตกำลังเข้ามาใกล้ แต่โชคยังดีที่มีเวลาเพียงพอที่จะซ่อนอุปกรณ์การกลั่นทั้งหมด และเธอก็เอาอุปกรณ์ในการทำขนมปังขึ้นมา พร้อมกับทาแขนและมือของเธอด้วยแป้ง เมื่อมีคนมาเคาะประตู เธอก็เปิดออกด้วยรอยยิ้ม และพูดว่า มาเถอะเบน ฉันแค่กำลังอบขนมอยู่ ในสมัยนั้นพื้นที่น็อกคาโดเต็มไปด้วยโรงกลั่นที่ผิดกฎหมายอยู่เยอะมากๆ เมื่อสรรพสามิตมาถึงฟาร์ม พวกเขาก็มักจะถูกเรียกเก็บเงินเสมอ ขณะที่สรรพสามิตทำการสอบสวนอยู่นั้น เฮเลนมักจะปรุงอาหารให้พวกเขา เธอใช้จังหวะที่พวกเขากำลังกินอาหารอย่างอร่อยอร่อย เฮเลนก็แอบย่องออกจากประตูหลังบ้าน และชูธงสีแดง เพื่อเตือนเพื่อนบ้านว่าสรรพสามิตมาถึงบ้านของฉันแล้วนะ เมื่อเพื่อนบ้านเห็นดังนั้น ทุกคนก็รีบซ่อนอุปกรณ์การกลั่นทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งต่อมาสรรพสามิตก็เริ่มหงุดหงิดมากขึ้น เพราะพวกเขารู้อยู่แล้วค่ะ ว่าที่นี่มีการกลั่นวิสกี้อย่างผิดกฎหมาย แต่มาทีไรพวกเขาก็ไม่เคยพบอุปกรณ์การกลั่นได้เลยสักที พวกเขาเบื่อหน่ายกับการไม่พบอุปกรณ์การกลั่นที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นสรรพสามิตจึงตัดสินใจเสนอสินบนให้กับเฮเลนค่ะ ตอนแรกเฮเลนก็ปฏิเสธ แต่ในที่สุดเธอก็ยอมแพ้ โดยบอกให้พวกเขากลับมาในอีก2 สัปดาห์ ทุกคนฟังมาถึงตรงนี้แล้วแอดว่าน่าจะมีคนสาปเฮเลนแล้วใช่ไหมคะ ช้าก่อนค่ะจริงๆแล้วเฮเลนไม่ได้จะหักหลังพวกพ้องแต่อย่างใดแต่ภายใน2สัปดาห์นั้นเธอก็มาเตรียมวางแผนกับทุกคนค่ะ เฮเลนพาสรรพสามิตไปที่ถ้ำที่อยู่ด้านหลังของหมู่บ้านและพวกเขาได้พบกับชิ้นส่วนเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมของอุปกรณ์การกลั่นและหลังจากนั้นเธอก็ได้เอาสินบนที่ได้มาแบ่งให้กับเพื่อนบ้านเพื่อทำการซื้ออุปกรณ์ใหม่ค่ะ ก็ถือว่า win-win กันทั้งคู่เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรและสรรพสามิตได้เจออุปกรณ์การกลั่นที่พวกเขาตามหา ส่วนชาวบ้านคนอื่นๆก็กลับไปกลั่นอีกครั้งเพราะพวกเขาสามารถซื้ออุปกรณ์ใหม่ได้แล้ว และเมื่อพระราชบัญญัติสรรพสามิตปี 1823 ทำให้การกลั่นตามกฎหมายเป็นไปได้ครอบครัวคัมมิงก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนแรกๆที่ซื้อใบอนุญาตโดยได้รับคำแนะนำและความช่วยเหลือจากจอร์จสมิธผู้ก่อตั้งเดอะเกลิเวตและจอห์นแกลนจากเกนแกลนค่ะ ในช่วงแรกๆจอร์จสมิธซื้อและขายผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ของชาวบ้านที่นี่ในขณะที่ครอบครัวคัมมิงหาลูกค้าด้วยตัวเอง ในไม่ช้าจอห์นและเฮเลนก็ส่งมอบธุรกิจต่างๆให้กับลูอิสคัมมิงลูกชายของพวกเขา ในขณะนั้นลูอิสก็มีภรรยาที่ชื่อว่าอลิซาเบธร่วมชีวิตอยู่ด้วยทั้งสองช่วยกันดูแลกิจการต่อจากจอห์นและเฮเลนแต่แล้วลูอิสก็มาเสียชีวิตลงในปี 1872 โดยวัย 69 ปีและเฮเลนแม่ของเขาก็เสียชีวิตลงในอีก 2 ปีต่อมาโดยวัย 95 ปีค่ะ หากจะบอกว่าการเสียชีวิตของลูอิสทำให้อลิซาเบธภรรยาม่ายของเขาวัย 45 ปีต้องเผชิญความท้าทายบางประการคงเป็นการพูดที่น้อยเกินไป นอกเหนือจากการบริหารฟาร์มและโรงกลั่นแล้วเธอยังมีลูกชาย2คนที่ต้องดูแล ส่วนลูกสาววัย 5 ขวบได้เสียชีวิตลงกระทันหันหลังจากพ่อของเธอเสียไปได้แค่ 3 วัน และในเวลานั้นเธอก็กำลังตั้งท้องลูกชายอีกคนอยู่ด้วยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่อลิซาเบธคัมมิงกระทำในช่วง2ทศวรรษข้างหน้ารวมถึงการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า cardow หรือชื่อเดิม cardow ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งเมื่อถึงเวลานี้ cardow ก็เริ่มล้าสมัย ดังนั้นอลิซาเบธจึงมาสร้างโรงกลั่นแห่งใหม่ในที่ดินที่อยู่ติดกันและต่อมาเธอก็ขายโรงกลั่นเก่าไปในราคา120 ปอนด์ในเดือนมีนาคมปี 1886 ให้กับวิลเลียมแกลนที่กำลังสร้างโรงกลั่นของตัวเองในดัฟทาวน์ชื่อเกลนฟิดิชค่ะ ต่อมาในเดือนกันยายนปี 1893 อลิซาเบธตกลงที่จะขายโรงกลั่น cardow ให้กับจอห์นวอลเกอร์แอนด์ซันในราคา 25,000 ปอนด์ไม่รวมหุ้นบวกกับหุ้น 100 หุ้นในบริษัทมูลค่า 5,000 ปอนด์และจอห์นลูกชายของอลิซาเบธจะได้นั่งในบอร์ดบริหารต่อแต่จะได้เงินเดือนประจำปีขั้นต่ำ200 ปอนด์บวกค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ การขาย cardow ช่วยรักษาอนาคตของครอบครัวและโรงกลั่นภายใต้เจ้าของคนใหม่ cardow สามารถเอาชีวิตรอดจากภาวะตกต่ำได้หลังจากเหตุการณ์แพทติสัน crash ในปี 1898 และ 1 ปีต่อมาจอห์นวอลเกอร์แอนด์ซันได้ทุ่มเงิน 7,000 ปอนด์ในการเพิ่มการผลิตเป็น 2 เท่าด้วยล่ะค่ะ หลายทศวรรษต่อมา cardow ก็ได้มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลังจากนั้นบริษัทก็ได้ควบรวมกิจการกับบริษัท DCL ค่ะ ในเวลาต่อมาโรนัลด์ คัมมิงหลานของอลิซาเบธกลายเป็นผู้อำนวยการฝ่ายส่งออกของจอห์น วอลเกอร์แอนด์ซันต่อมาเขาได้เป็นประธานบริษัท DCL และจอร์จ ทอมสันอดีตพนักงานฝึกหัดที่ cardow ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการของจอห์น วอลเกอร์แอนด์ซันค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่ต้อยต่ำและผิดกฎหมาย ปัจจุบัน cardow หรือ cardow เนี่ยก็ได้กลายเป็นพลังที่กว้างใหญ่ในโลกของวิสกี้ค่ะ และทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีเฮเลน คัมมิงและอลิซาเบธ คัมมิงในตอนแรกแอดเนี่ยชื่นชมในความเฉลียวฉลาดของเฮเลนมากๆเลยค่ะ เพราะถ้าเธอไม่มีไหวพริบปฏิภาณเธอคงจะผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ยากแน่ๆ แต่พอมาถึงในช่วงของอลิซาเบธแอดว่าในช่วงเวลานั้นการจะตัดสินใจเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆ แถมยังเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว ที่สามีตายจาก และยังมีลูกๆให้ต้องดูแลอีกตั้งหลายคน มันคงเป็นสิ่งที่ยากจะตัดสินใจมากจริงๆ ว่าเราจะดำเนินชีวิตและรักษาโรงกลั่นให้ดำเนินต่อไปได้อย่างไร ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องราวของสองหญิงแกร่งแห่งโรงกลั่น cardow เป็นอย่างไรกันบ้าง คุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าคะ แอดหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงที่กำลังเจอความยากลำบากในชีวิตได้นะคะ วันนี้แอดคงจะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ